กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับพบกับผมนาย Shorty Bluejova นะครับ คราวนี้เราก็กลับมาที่งาน Mobile Expo 2016 นั่นเองนะครับ ก็จริงๆ Mobile Expo เนี่ยจัดขึ้นบ่อยมากในรอบ 1 ปีนะฮะซึ่งเราได้เคยมาทำรายการที่นี่ไปแล้วเมื่อท้ายปีที่แล้วนะครับ ย้อนไปดูได้ครับสำหรับคราวนี้เนี่ยเป็นต้นปี 2016 เลยเราก็จะไปดูกันว่าเฮ้ยแล้วงาน Mobile Expo ในรอบนี้เนี่ยมีอะไรน่าสนใจบ้างนะครับ แต่ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมไว้คือเรายังคงเข้ามาดูในโซนของ Mobile Game Zone อยู่นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยว่ามีเกมอะไรบ้าง และอาจจะแวะเวียนไปหา พวกโทรศัพท์มือถือต่างๆด้วยนะครับ ติดตามได้เลยปะ และตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กันที่บูธเกมนินจาสลาตันนั่นเองนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษคือ Storm Legend นะครับ ก็เคยมาสัมภาษณ์เรียบร้อยแล้วในงานที่แล้วนะครับ เป็นคนคุ้นเคยกันเอง ก็อยากจะถามกันก่อนเลยขอเป็นชื่อในวงการก็ได้ชื่อเล่นก็ได้นะครับ และเห็นแต่งเป็นตัวละครจากนารูโตะหมดเลย บอกนิดนึงเป็นใครในนารูโตะนะครับ เอาทีละคนเลยครับ พูดไม่ได้นะฮะตัวนี้พูดไม่ได้ทำไมพูดไม่ได้
เขาเป็นใบ้ค่ะ
จริงอ่ะในเรื่องก็เป็นใบ้หรือเปล่า
เปล่าค่ะ เขาแกล้งเป็นใบ้
นะนี่คือเป็นเอกลักษณ์มากนะครับ แต่งตัวสุดยอดมากๆนะฮะแล้วก็ปิดปากเอาไว้ คนนี้บ้างครับ คุ้นเคยกันดีเจอแทบทุกงานครับ
ค่ะ หลีนะคะ ภาวิลินค่ะ วันนี้แต่งเป็นนารุโตะโอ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 
เป็นผู้หญิงด้วยนะฮะเวอร์ชันอะไรนะนินอะไรเขาเรียกว่าคาถามหาลันจวนนั่นเองนะฮะเป็นสาวสวยเลยทีเดียวฝั่งนี้บ้าง
ทางนี้ก็จะเป็นชื่อเพียนค่ะแสนหวาน แล้วก็ชื่อแต่งตัวในตัวเนี่ยเป็นตัวซึนาเดะรุ่นไฮรุ่นที่5
สุดยอดครับ ยังคงชุดเดิมอยู่สองคนนี้ยังคงชุดเดิมอยู่ สวยเหมือนเดิมสวยเหมือนเดิมฝั่งนี้บ้างครับ มาพร้อมตุ๊กตา
มาโฮะค่ะ แต่เป็นฮาตาเกะคาคาชิค่ะ
เป็นอาจารย์เลยนั่นเองนะครับ เป็นผู้ที่ปิดใบหน้าตลอดเวลาไม่เคยเปิดเลยนะฮะ เปิดไม่ได้เปิดแล้วหล่อมากสาวจะติดนะครับโอเคเข้าเรื่องกันก่อนนินจาสลาตันเนี่ยอยากให้บอกนิดนึงครับว่าเกมประมาณไหนเผื่อหรือคนไม่เคยเล่นนะฮะอยากจะให้พูดนิดนึงครับคุณหลินแล้วกันหลิน
เป็นเกมแนว action RPG นะคะ บนมือถือนะ เล่นสนุกเล่นมันเล่นง่ายมาก แล้วก็มีระบบช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ใครที่เข้ามาเล่นเนี่ย ช่วงนี้เนี่ย ในเกมเนี่ยก็จะมีกิจกรรมนะคะ ที่ส่งเสริมผู้เล่นใหม่เนี่ยอยู่ตลอดเวลา อย่าลืมเข้าไปติดตามกันได้นะคะ ที่ Facebook Fanpage Storm Legend TH ค่ะ
อย่าลืมนะฮะสนับสนุนผู้เล่นใหม่ตลอดเวลาเข้ามาเล่นกันเยอะๆนะครับ Action RPG จากนารูโตะสุดดัง ฝั่งนี้บ้างครับกิจกรรมเนื่องจากว่าเห็นบูธเนี้ยอยู่ในหลายงานเหมือนกันแล้วงานนี้ล่ะเรามีอะไรมาให้กับผู้เล่นบ้างครับ
รอบนี้ก็ไม่ยากค่ะ แค่กดไลค์แฟนเพจแล้วก็แจกใบบิงโก ซึ่งบิงโกเนี่ยจะแบ่งเป็น2รอบ รอบบ่ายโมงกับรอบ5โมง คือวันนี้เราจะไม่ห่อของกลับบ้านเลยดีกว่าแล้วบอกว่าของที่มันเห็นเนี่ยคือเราแจกทุกชิ้นแน่นอนสำหรับใครที่ยังไม่มางานตอนนี้ยังไม่ตื่นหรือยังไม่เห็นคลิปอ่ะ ก็ต้องแบบเสียดายนิดนึงเนาะเพราะว่ามันเป็นรอบ2รอบเท่านั้น คือรอบสุดท้ายก็ยังทันตอน5โมงเพราะว่าเหมือนกับเราอยากจะให้ผู้ที่เข้ามาในงานเนี่ยได้ของรางวัลกลับบ้านไปด้วยนะคะ
ก็คือเรียกได้ว่ามาแจกอย่างเดียวเลยทั้งตุ๊กตานะครับ ตัวเบอเริ่มเทิมเลยนี่นะฮะ อันนี้ลูกเทพนะลูกเทพนะฮะลูกเทพคือแจกหมดเขาไม่กักไว้เลยนะฮะแล้วก็ยังมีนี่อีกนะฮะเป็นโมเดลใช่ไหม พวงกุญแจเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับแล้วก็มีอันนี้เป็นอะไรครับ เป็น box set หนังสือนะฮะเรียกได้ว่ามาเหอะมาเหอะแจกหมดแน่นอนนะครับและนี่คือ Storm Legend ครับ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่บูธของค่าย Extreme นั่นเองนะครับซึ่งโด่งดังมาจากเกม Infestation แล้วก็มีเกมใหม่เปิดเยอะแยะเดี๋ยวก็ไปว่ากันคำถามก่อนเลยนะฮะนี่ได้รับผู้มีเกียรตินะครับมาอธิบายเกี่ยวกับงานครั้งนี้นะขอทราบชื่อกับตำแหน่งนิดนึงครับ
อ๋อค่ะ ชื่อบุ๊กนะคะ ตำแหน่ง Assist Manager ค่ะ ก็
ก็คุณกุ๊กนะฮะคุณกุ๊กนะครับ
หนังสือค่ะ
บุ๊กนะฮะโอเคพอดีเสียงข้างนอกดังนะฮะบุ๊กนะฮะหนังสือนั่นเองนะครับเจอบ่อยมากนะครับตามงานต่างๆนะครับเดี๋ยวก็คงมีโอกาสได้ร่วมงานกัน วันนี้นะฮะไม่ทราบว่าในงานโมบายคราวนี้เนี่ยเราได้ขนกิจกรรมหรือขนอะไรมาให้กับผู้เล่นบ้างครับ
โอ้แน่นอนจัดเต็มนะคะสำหรับเกม Dragonica ค่ะ เพราะว่าเพิ่งเปิด Open Beta ไปเมื่อวันที่ 11 นี่เองตรงกับวันงานเลยค่ะ วันนี้ก็มีกิจกรรมมาแจกเป็นไฮไลท์ของเราก็คือบิงโกค่ะ ผู้เล่นเนี่ยจะมารอตั้งแต่ก่อนเริ่มเลย เพราะว่าเขาอยากได้เป็น rare item พิเศษที่เรามาแจกงานนี้โดยเฉพาะยังหาไม่ได้ที่ไหนเลยค่ะ
เมืองหาไม่ได้ที่ไหนขอตั้งอันหนึ่ง <laughs> จะได้เข้าไปเล่นจะได้เข้าไปเล่นนะฮะคือผมเคยเล่นเหมือนกันแต่ว่าไม่ได้เล่นนานแล้วก็เห็นว่าเฮ้ยนำกลับมาเปิดใหม่ก็อยากจะกลับมาเล่นอีกอันนี้ก็อย่าลืมนะฮะเปิดให้บริการ Open Beta เรียบร้อยแล้วกับ Dragonica แล้วทาง Infestation ล่ะครับมีโครงการหรือมีอะไรใหม่ๆบ้างไหมครับ
อ๋อสำหรับ Infestation นะคะ ปีนี้เรามีการแข่งขัน World Championship ค่ะ ใช่แล้ว แล้วก็ตัวนี้เราไปให้บริการระดับ global เลยก็คือทุกเซิร์ฟเวอร์ในโลกเนี่ยจะให้บริการโดย Electronic Extreme เลย ใช่
สุดยอดจริงๆก็คือจะ เป็น worldwide เรียบร้อยแล้ว แล้วจะมีปัญหาเรื่อง ping เรื่องอะไรแบบนี้ไหมครับ
ไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าเราไปวาง cloud server ไว้ที่ต่างประเทศด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นผู้เล่นทั่วโลกเนี่ยจะได้เจอกันได้สามารถมาแข่งขันกันได้ค่ะ ตรงนี้
สุดยอดมากนะครับ ใครที่เป็นแฟนแนวซอมบี้ที่นิยมที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ข่าวดีมาแล้วครับ จะได้มีโอกาสไปยิงกับฝรั่งด้วยนะฮะเยอะแยะมากมายดาโกต้าก็รู้จักแน่นอนนะฮะดาโกต้าก็ต้องรู้จักใครเล่นเกมนี้ จองตัวแล้วเรียบร้อย นี่คือข่าวดีครับของทางค่าย Xtreme นะครับ แล้วมีโอกาสพบกันใหม่ครับคุณบุ๊กนะฮะขอให้โชคดีครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้นะฮะเราอยู่กันที่บูธของ wargaming.net นะครับ ซึ่งนำเกมนี่เลยอ่านเลยป้ายเริ่มเทิมเลยนะฮะ นี่ก็มีครับ World of Tank Bridge นะฮะมาชื่อนี้เลยนะ World of Tank Bridge เนี่ยมานำเสนอในงาน mobile ครั้งนี้นะครับ ขอทราบชื่อก่อนเลย 2 คนนะฮะชื่อกับตำแหน่งนะฮะเอาพี่ท่านนี้ก่อนครับ
สวัสดีครับผมวัชรพงศ์วงศ์ทวีนะครับชื่อเล่นชื่อเดียนะครับ เป็น Event Specialist ของบริษัท Wargaming Net ครับผม
ก็คือเป็น Event Specialist ดูแลงานนี้เลยแน่นอนจริงๆฝั่งนี้บ้างครับน้องอะไรครับ
ป๊อปคอร์นค่ะ
ป๊อปคอร์นนะฮะทหารหญิงแสนสวยไม่ทราบว่ามาจากประเทศอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน นะเนื่องจากว่าเป็นเกมสงครามเนี่ยมีหลายฝ่ายไงก็มองอยู่เอ๊ะโซเวียตหรือเปล่าอะไร
เป็นผู้บัญชาการสูงสุดเลยครับผม
เป็นผู้บัญชาการสูงสุดผบ.ที่บ้านแน่นอนนะฮะผบ.ที่บ้านนะฮะผู้บัญชาการสูงสุดนะครับเอาเข้าเรื่องงานกันก่อนนะฮะก็ของเราเนี่ยเข้าใจว่านำเกมนี้มาเปิดอยากจะให้อธิบายเกี่ยวกับ detail ของเกมนี้นิดนึงครับ
ก็เกม World Tank Blitz นะครับผมเป็นเกมที่เกี่ยวกับรถถังหมดเลย ตัวละครเนี่ยจะเป็นรถถังตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่2จนถึงปัจจุบันเลยนะครับผมก็แต่ตอนนี้ครับมีให้เล่นทั้งหมด5ประเทศด้วยกันนะครับผมประกอบด้วยโซเวียตนะครับ แล้วก็สหรัฐอเมริกาอังกฤษ แล้วก็ญี่ปุ่น สี่เองอ้าวสี่ขออภัยด้วยครับประมาณนั้นครับผม
ก็คือเป็นเกมเกี่ยวรถถังในสงครามโลก
เยอรมันด้วย
อ๋อเยอรมันด้วยลืมไปได้ไง World War II นี่เยอรมันด้วยนะฮะสุดยอดครับใครที่ชอบรถถังเล่นในมือถือด้วย เล่นได้ทุกที่ทุกเวลาตราบใดที่มีอินเทอร์เน็ตและแบตยังเหลือนะครับลองดูครับเกมวางแผนการรบมาถึงน้องป๊อปคอร์นบ้างนะครับชื่อน่ากินมาก วันนี้เนี่ยมีกิจกรรมอะไรมาให้กับทางผู้เล่นบ้างครับ
ก็กิจกรรมก็จะเป็นกดไลค์แฟนเพจค่ะ ของ World of Tanks Blitz เราก็จะแจกเป็นกระเป๋าผ้ากำมะหยี่อันเนี้ยค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็รู้สึกจะมีถ่ายรูปคู่กับน้องด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็ add tag ไปที่ของ ของใช่ค่ะ
ของเกมนี้
แล้วเราก็จะแจกของรางวัลเหมือนกันจะเป็นเสื้อทีเชิ้ตค่ะ
สุดยอดจริงๆ อย่าลืมมาถ่ายรูปคู่กับน้องป๊อปคอร์นนะฮะเพื่อที่จะได้รับของรางวัลแล้วก็อย่าลืมเกมนี้โหลดมาเล่นกันด้วย
วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ผม เกม World Tank Blitz วันนี้ฮะสมัครที่งานเท่านั้นนะครับ เราจะมีแจกเป็น Premium Day 3 วัน แล้วก็มี bonus code เป็น 210 โกปกติต้องเติมเงินเข้าไปประมาณ 150 บาทถึงจะได้นะ วันนี้ให้ไปเลยฟรีๆเฉพาะงานนี้วันเดียววันสุดท้ายด้วย
ไม่รู้ว่ามากันทันหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเป็นไปได้เดี๋ยวจะแอบขอมาสัก 2-3 คน <laughs> แจกให้กับแฟนๆรายการ เดี๋ยวไปว่ากันอีกทีแล้วกันนะครับ ว่าเขามีอะไรให้เรากันบ้าง โอเคก็ขอบคุณมากครับกับ World of Tank Bridge นั่นเองครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ตอนนี้เราก็อยู่ในบูธของค่ายเกมอินดี้นั่นเองนะครับ ซึ่งค่อนข้างที่จะอินดี้จริงๆ ตามชื่อของบริษัทเลย เราเคยรีวิวเกมของเขาไว้ด้วยนะ ลองไปหาดู เคยเล่นนะครับเนี่ยสลาฟเนี่ยเคยเล่นไปดูได้ครับ มีคลิปสนุกแน่นอนนะฮะสนุกมากๆเข้าเรื่องก่อน เดี๋ยวขอถามชื่อนิดนึงนะฮะ แล้วก็พี่ด้วยรู้สึกจะเป็นตำแหน่ง
Game planner ของเกมอินดี้ชื่อสมชาติลิ้มงามครับ
เป็น game planner นะฮะ ก็คือวางแผนเกี่ยวกับของค่ายเลย
ใช่ครับ ก็เป็นพวกวางแผน product การขายต่างๆ แล้วก็พวกแผนกิจกรรมของตัวเกมอะครับ
สุดยอดมากนะครับ ก็ใครมีปัญหาประเด็นอะไรพี่คนนี้ นะครับ อยากอีเวนต์อยากรู้ความเป็นมาของเกมนี่เลยคนนี้นะฮะถามนิดนึงฮะเรื่องของเกม เห็นว่าตอนนี้มี 2 เกมที่นำมาก็คือเป็นดัมมี่กับสลาฟ
แล้วก็อสุรา
แล้วก็มีอาซูราอีกเกมหนึ่งอยากจะให้อธิบายเกี่ยวกับตัวเกมนิดนึงฮะว่ามันเป็นไงกันบ้างครับ
อ๋อครับ ในส่วนของอาสุราเนี่ยก็คือเป็นเกมแนว MMORPG ที่เราเล่นใน PC ซึ่งตอนเนี้ยต้องบอกว่าตัวอาสุราของเราเนี่ยก็คือครบรอบ 10 ปีแล้วครับผมแล้วก็จุดเด่นของงานนี้ที่เรามาโชว์เลยก็จะเป็นในส่วนของตัวอาสุราโมบายที่เล่น ในแท็บเล็ตแล้วก็ใช้ตัวเซิร์ฟเวอร์เดียวกันกับตัวที่เล่น PC ก็คือเล่นทั้งสองแพลตฟอร์มครับผม
คือสุดยอดมากอาซูราเนี่ยใครก็น่าจะเคยได้ยินชื่อ เพราะว่าเป็น ทีมพัฒนาคนไทยนะฮะเกมออนไลน์สมัยนั้นคือมีอยู่เจ้าเดียวที่ทำนะฮะครบรอบ 10 ปีแล้วทำขึ้นมือถือใช้เซิร์ฟเวอร์เดียวกันมันกันต่อได้เลย สุดยอดจริงๆแล้วอย่างพวกเกมไพ่แบบเนี้ยครับเป็นไงบ้างฮะ
ก็ในส่วนของดัมมี่ก็เป็นเกม
ดัมมี่อ่ะ
ดัมมี่อะครับผมก็คือธีมน่ารักน่ารักสไตล์ คนไทยทำแล้วก็ เล่น เหมือนกันครับ เล่นได้ทั้ง iOS
ก็คือใครที่เล่นไพ่พวกนี้เป็นอยู่แล้วใช่ไหมฮะดัมมี่สลาฟเนี่ยก็คงเข้าใจได้ง่าย เพราะว่าในเกมก็จะมีสอนด้วยกิจกรรมกติกาเป็นยังไงบ้างเผื่อใครเล่นไม่เป็น และกราฟิกน่ารักมาก สุดยอดสุดยอด อย่าลืมไปโหลดนะอย่าลืมไปโหลดฝั่งนี้บ้างครับพิตตี้ MC สุดสวยนะฮะชื่ออะไรครับ
ชื่ออังอังค่ะ
อัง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 โตเตบไดซึกิโดเลเฮโมไม่ใช่ อังอังนะฮะอังอังนะฮะชื่อแบบ นิดนึงต้องเห็นแล้วต้องแซวไงชื่อ อยากจะให้แนะนำเกี่ยวกับกิจกรรมนะครับ ที่นี่ในงานนี้มีอะไรบ้างครับ
ก็กิจกรรมภายในบูธนะคะสำหรับใครที่มาร่วมงาน Mobile Expo นะบอกเลยว่าครั้งนี้พิเศษสุดๆนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าเมื่อวานเนี้ยเรามีการจัดฉลองการครบรอบ 10 ปีของเกมอสุรานะคะ สังเกตได้ว่าชุดของเราเนี่ยแต่ละวัน
สวยมากครับ
ชุดสวยหรือคนสวยคะ
ทั้งสองอย่างครับ
นะคะเมื่อวานนี้เราก็มีการแต่งเป็นตัวละครของอสุรามาด้วยนะคะเขาก็จะมีแฟนเพจแฟนเพจนี้ก็จะตามมาที่นี่เขาก็จะมีการเรียกว่ามีกิจกรรมล้วงไข่ ขายไข่ใบละ 50 บาท ซึ่งก็จะเป็นพวก item เกมต่างๆ ที่แบบคอเกมเขาอยากได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งก็ใครที่สนใจก็มาล้วงได้ด้านนี้ แล้วก็ด้านหลังเรามีแก้วแจกด้วยค่ะ แล้วอย่างที่บอกไปเมื่อกี้พี่เล่นดัมมี่กับสลาฟด้วยใช่ไหม วันก่อนดัมมี่ก็มา มีสลาฟมาด้วย เราเปลี่ยนแบบนี้ทุกๆวัน ใครที่อยากจะมาเล่นเกมกับเรา แล้วก็รอบโฟนบนเวที แล้วก็ด้านหน้านะคะ มาเจอกันได้กับเกมอินดี้ อย่าลืมไปโหลดนะ แล้วได้ข่าวมาว่าเขาจะมีเกมน้องใหม่ล่าสุด เดี๋ยวต้องไปถามพี่เขาเลยว่ามีเกมอะไรมาให้เราเล่น
สุดยอดครับเกมอะไรครับ
ตัวล่าสุดก็คือจะเป็น9เกขั้นเทพ ก็คือตัวนี้ก็จะเป็นลงในพวกแพลตฟอร์มมือถือแล้วก็ Facebook 9เกครับผม แล้วก็ล่าสุดก็จะเป็นตัว Nmob Online ก็คือเป็นเกม PC เหมือนกันเป็นเกมค่ายคนไทยทำเหมือนกันครับก็คือจะเปิด CB test CB เร็วๆนี้ครับผม
คือเรียกได้ว่านอกจากทำเกมไพ่เนี่ยก็คือเอาเกม PC ที่เป็นฝีมือคนไทยเนี่ยยกระดับ เขาเรียกว่าเปิดนะฮะเปิดให้บริการในรูปแบบแพลตฟอร์มของมือถือเพิ่มเติม น่าจับตามองมากเกมอินดี้นะฮะและอีกหน่อยคงจะมีอย่างอื่นแบ็คแจ็คอะไรอย่างงี้นะมาเรื่อยๆ เกี่ยวกับไพ่นะฮะก็เล่นเอาแต่ว่าเล่นกันสนุกสนุก เล่นกันสนุกสนุกฝากไว้ด้วยฝากไว้ด้วย
ฝากไว้ด้วยก็คือคอเกมนะคะ อย่าลืมไปติดตามแฟนเพจของเราได้นะทาง Facebook ไม่ว่าจะเป็นเกมดัมมี่สลับในแดนมหัศจรรย์นะคะ หรือว่าจะเป็นอสุราใครที่เล่นเกมนะ ติดตามเราได้อะไร ไม่ว่าจะเป็น item ต่างๆ เรามีแจกตลอดทั้งเดือนเลยนะคะ ติดตามเราได้นะคะกับเกมอินดี้ค่ะ
อย่าลืมติดตามเกมอินดี้นะครับ แล้วคุณอังอังอะฮะติดตามได้ที่ไหนครับ
ติดตามได้ตลอดเลยค่ะ Facebook อังค่ะ อังกมลชนกค่ะ ถ้ามีงานก็จะเจอกันเรื่อยๆค่ะ อย่าลืมจ้างนะคะ
<laughs> โอเค มางานนี้ทีเดียวได้ครบทุกอย่างอย่าลืมติดตามคุณอังอังด้วยนะฮะ แล้วก็มีงานมีวงอีเวนต์อะไรก็อย่าลืมนะครับ เกมอินดี้นะฮะ อย่าลืมฝากไว้ในอ้อมใจ อย่าลืมไปดาวน์โหลดครับ และตอนนี้เราก็อยู่กันที่บูธของ i9 Games นะฮะ ก็เคยเห็นเปิดเกมมือถือมาด้วยเกมหนึ่งนะฮะ แต่ก่อนอื่นเลยขอทราบชื่อกันนิดนึงครับ เป็นใครมาจากไหนเอ่ย
อยู่บริษัท i9 Game นะครับ ชื่อโจ้ครับผม
โจนะครับ
ชื่อเป๊กค่ะ
เป๊กนะฮะ เป๊กกับโจนะฮะเสกเขาเรียกว่าอะไร คล้ายคลึงคล้ายคลึงเหมือนนักร้องอะไรเงี้ยนะเป็กกับโจฮะ นั่นแหละครับของค่าย i9 เกมนะฮะเป็นค่ายเรียกว่าน้องใหม่ได้ไหม เรียกว่าน้องใหม่ก็ได้เนาะที่น่าจับตามองอีกเกมหนึ่งเหมือนกันอีกค่ายหนึ่งเหมือนกันผมเคยเล่นเกมของค่ายนี้ด้วยชื่อเกมอะไรนะครับที่เปิดมาแล้ว
Mid War ครับผม
Mid War นั่นเองเป็นเกมแนวอะไรครับ
Action RPG ครับ
Action RPG นะฮะก็เห็นออกเป็นธีมแบบจีนๆกำลังภายใน อย่าลืมไปโหลดนะครับ Mid War นะฮะสุดยอดจริงๆนะฮะแล้ววันนี้มีอะไรบ้างนะฮะมาให้กับทาง คนที่เข้าร่วมงานครับ
ก็จะมีเกมเปิดใหม่ 2 ตัวเป็นเกมสามก๊กซาก้ากับเป็นสามก๊กจุกนม คิ้วสามก๊กใช่ ก็จะมาให้ได้ทดลองเล่นกันก่อนที่นี่เป็นที่แรกเลย แล้วก็จะมีกิจกรรมแจกเสื้อแจกโค้ด item ของเกมใหม่แล้วก็เกมที่เปิดตัวอยู่ด้วย ตอนนี้
ก็คือเมื่อกี้อะไรนะอะไรจุกนมนะ
สามก๊กจุกนมชื่อ
ชื่อติดเลทหรือเปล่าเนี่ย
ไม่อยากรู้ป่ะล่ะว่ามันจุกนมยังไง
อยากรู้ว่า ทำไมถึงชื่อสามก๊กจุกนมต้องมาลองเล่นที่นี่ก่อนเป็นที่แรกและมีคิวเปิดเมื่อไหร่อะไรยังไงครับ2เกมนี้
ครับผมตัวสามก๊ก2ตัวนะฮะสามก๊กซาก้าจะเปิดวันที่ 16 นี้
จะเปิดแล้วจะเปิดแล้ว
ครับผมส่วนสามก๊กจุกนมนี่จะเปิดวันที่ 26 ประมาณเกือบสิ้นเดือนครับ
เดี๋ยวได้รู้เลยนะฮะว่าสามก๊กจุกนมเนี่ย <laughs> คืออะไรทำไมถึงเรียกจุกนมเอ้ยน่าติดตามมากนะฮะก็ขอฝากให้น้องใหม่ไว้ด้วยนะ i9 เกมนะฮะทั้ง 3-4 เกมเลยนะครับอย่าลืมโหลดกันมาลองเล่นนะฮะแล้วก็ไปกดไลค์ให้เขาด้วยนะเป็นกำลังใจกันนะฮะก็ไปเขาไว้ตรงนี้นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ และตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กับเรียกได้ว่าสุดยอดนวัตกรรมเกี่ยวกับยานยนต์และ PC คอมพิวเตอร์เข้าด้วยกันเป็นไงไม่รู้แหละเดี๋ยวต้องถามน้องเขาก่อนนะฮะชื่ออะไรครับ
ปูค่ะ
น้องปูนะฮะแต่งเป็นอะไรเนี่ยแมวเหมียว
เป็นในเกม
อ๋อนั่นเกมอะไรเกมอะไร
ใช่ค่ะ Headshot
มาจากเกม Headshot นะฮะใส่หูมงหูแมวด้วยนะครับก็อยากจะให้ดูตัวนี้นิดนึงพอดีเห็นแล้วรู้สึกตกใจมากนะครับเห็นว่ามันเป็น PC ด้วยใช่ไหมครับสาธิตให้ดูหน่อยได้ไหมครับ นี่เป็นไง เฮ้ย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 ตกใจตกใจตกใจ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย อะไรนี่อันนี้คืออ๋อ อย่างนี้เนี่ยเวลาที่ไปขับจริงๆก็ไม่ได้ ตำรวจจับความยาวเกินเนี่ย อันนี้คือนั่งตรงนี้ได้ด้วยนะครับมันเปิดเองปะเนี่ย คือเล่นได้สองฝั่งนะครับฝั่งนี้ก็คือนั่ง นี่เลื่อนมาแล้วเลื่อนมาแล้วเลื่อนมาแล้วอันนี้ก็เป็น มันช้านิดนึงฮะมันเป็นต้องเข้าใจว่ามันเป็นพวก mechanical นะ <laughs> มันก็จะแบบช้านิดนึงนะครับตามหลักการของมันนะฮะ แล้วนี่มีคีย์บอร์ดไหม
มีค่ะแต่ตอนนี้เก็บอยู่
อ๋อคือต้องเอาคีย์บอร์ดมาตั้งตรงนี้ได้นะฮะนี่ก็เป็น CPU ฝั่งนี้ก็มีดูฝั่งนี้กันดูฝั่งนี้ นี่ก็มีนะฮะ CPU 2 เครื่อง เครื่องนี้เครื่องนี้แล้วก็มีจอ และนี่คือถ้าเกิดจะเล่นก็เล่นตรงนี้ได้อีก
อันนี้เป็นที่เก็บของค่ะเป็นที่เก็บ โน้ตบุ๊กแล้วก็โปรเจคเตอร์
อันนี้เป็นที่เก็บโน้ตบุ๊กโปรเจคเตอร์แล้วตรงนี้จะยื่นมาทำไมครับ
ยื่นมาเอาไว้แบบเก็บของ
อ๋อเก็บของเก็บของได้นะเก็บของได้สุดยอดจริงๆนะไหนเชิญน้องคุณปูเข้าไปลองเล่นดูหน่อยครับ ขี่ได้จริงๆนะฮะเมื่อกี้ถาม น้องปูมาแล้วนะครับว่าขี่ได้จริงนะฮะ นี่อันนี้เกมอะไรครับ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> คือนั่งขี่ได้จริงๆคนขับก็ขับไปสิใช่ไหม คนซ้อนก็สามารถที่จะเล่นไปกับเจ้า เรียกอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
อันนี้เรียกว่า Predator Mobile
Predator Mobile
ซึ่งเป็นรวมกับ Stallion
เดี๋ยวให้พูดครับ
อ่ะ
ไม่ถึงครับ
คือของเรานะคะร่วมกับ Stallion แล้วก็ Intel เลยเกิดเป็น
ครับ
Predator Mobile ขึ้นมาค่ะ
รู้สึกสั่งซื้อได้ด้วยราคา 850,000 นะครับเบาๆนิดเดียวนะฮะก็เนี่ยก็จะเป็นแบบมอไซค์เนี่ยแหละครับแล้วมี ให้คนที่เขาขับเนี่ยเล่นได้ด้วยนะฮะรถชนไม่รู้แหละก็คืออย่าเล่นในตอนที่ไม่ควรเล่นก็แล้วกันเอาอย่างนั้นนะฮะขับขี่ได้จริงกุญแจอยู่ที่นี่นะฮะเดี๋ยวผมสาธิตขับไปชมงานกันเลยนะฮะเรียกได้ว่าสุดยอดมากเพราะว่าเอานวัตกรรมของ PC เข้ามาผสมกับยานยนต์นะครับแล้วแค่นั้นไม่พอต้องมีเรื่องของ mechanic เข้ามาด้วยนะฮะกลไกเอ่ยอะไรเอ่ยนะครับเพื่อที่จะทำให้ทั้งสองอันเนี้ยมันเข้ากันได้ สุดยอดจริงมีอะไรแนะนำให้กับท่านผู้ชมไหมครับเกี่ยวกับตัวนี้
ก็ขอฝาก Predator Mobile ด้วยค่ะ ก็เป็นนวัตกรรมที่รวมกับ Stallion แล้วก็ Intel ขึ้นมาค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับน้องปูนะฮะไปขับแว้นกันดีกว่า
ไม่น่าถามดังยังคะ ชื่อขนมค่ะ ขนมอะไรคะ ขนมอะไรดีอะ ขนมอะไรเนี่ยขนมอะไรคะ ชื่อขนมหวานค่ะ ชื่อน้องขนมหวานนะคะใครอยากจะลองชิม เฮ้ยไม่ใช่
ไม่มี
ใครอยากจะไปลองเล่นเกมนะคะหรือว่าพบกับน้องขนมหวานนะวันนี้สามารถมาถ่ายภาพได้จริงๆเพราะว่าชุดของเรานะคะคัดเลือกมา
เอาล่ะนะคะ ต่อกันอีกหนึ่งรุ่น เมื่อกี้สายดำไปแล้วนะคะ ดูจากตัวเครื่อง บอกก่อนว่า K4 Note เนี่ยมีสีให้คุณเลือก 2 สีนะคะ สีขาวกับสีดำนะคะ มาถึงสายขาวกันบ้างนะคะ อันนี้เลือกคนถือหรือเปล่านะคะ ขาวแทบจะกลืนไปกับตัวเครื่องค่ะ นี่สนใจสอบถามได้เลยนะคะ และยังไม่หมดนะคะ เรายังมี Lenovo Vibe Shot ด้วยนะคะ ในงานนี้ราคาอยู่ที่ 11,990 บาท เอาใจคอเซลฟี่กันอีก
และตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กันที่ stage main stage เลยนะครับ ก็เรียกได้ว่านี่คือคนที่ช่วยในการขับเคลื่อนในโซนของ Mobile Game Zone เนี่ยให้มันเป็นไปอย่างราบรื่นนะครับ ขอทราบชื่อนิดนึงครับ เป็นใครมาจากไหนครับ
คัตตุนจาก TGPL ครับ
คัตตุน
คัตตุนใช่
อ๋อก็คือวงคัตตุนญี่ปุ่นนะมีนะก็คือชื่อประมาณนั่นแหละนะครับ จาก TGPL นั่นเองชื่อดังนะฮะจัดแข่งเนี่ยต้องเห็นเขาแน่นอนใช่ไหม
ส่วนใหญ่ก็จะเห็นแหละครับ
น่าจะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะฮะก็เอาเป็นว่างานวันนี้ก่อนดีกว่า เรามีเรียกว่าอะไรอ่ะคือเราเป็นเหมือนกับคนที่มาช่วยงานที่นี่ใช่ไหมอะไรประมาณนั้นอยากจะให้เล่านิดนึงว่าเอ้ยแล้วมันเป็นมายังไงครับ
ก็หลักๆนะครับก็สำหรับการแข่งใน Mobile Game Zone ก็จะเป็นทางด้าน TGPL เนี่ยเราคอยจัดแข่งให้ ก็จะมีเกมมาแข่งที่ปีนี้รอบนี้จะมี 7 เกมนะครับก็จะมีเกมGirl Reload นะครับของ Good Game นะแล้วก็จะมีเกมจาก Garena ก็จะเป็นเกม Headshot นะฮะแล้วก็เป็น Line Battle Hero เกมใหม่ของ Line นะแล้วก็จะมีเกมจาก Play Park เป็นเกม Dragon Encounter แล้วก็จะมี Dot Arena ฮะจาก Fun Plus แล้วก็จะมีหมากฮอตนะจากเกมอินดี้แล้วก็สุดท้ายนะฮะจะเป็นเกม Seven Knights จาก Netmarble ครับ
เป๊ะมากๆครับ ก็คือเรียกได้ว่าคลุกคลีกันอยู่ มาช่วยจัดแข่งแล้วก็ช่วยกันทำมาหากิน อะไรประมาณนั้นนะฮะก็อย่าลืมเขานะครับ TGPL แล้วตอนนี้ TGPL เนี่ยมีโครงการแข่งอะไรอีกบ้างไหมครับ
คือหลักๆเนี่ย TGPL เราจะจัดแข่งทั่วไปตอนแต่ก่อนเนี่ยเราอาจจะเป็นเกมออนไลน์หรือว่าพวกอย่างเกม Dota 2 เกม Point Blank เกมFIFA Online 3 ประมาณนั้นก็จะเป็นเกมออนไลน์ทั่วไปก็จะมีหลายเกมที่เราจัดแข่งแล้วไซน์ล่าสุดก็มีจัดแข่งช่วงหลังเนี่ยเราก็จะมีเพิ่มมาเพราะว่าตอนนี้ โทรศัพท์มือถือเนี่ยก็มีหลายๆเกมเนี่ยที่มันสามารถแข่งอีสปอร์ตได้นะแล้วก็บางเกมอาจจะแบบยังไม่ถึงขนาดนั้น แต่ว่าเราก็หา จุดที่มันสามารถมาแข่งขันกันได้ เพื่อให้เพิ่มความสนุกเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเวลาเล่นเล่นเกม อาจจะแบบมองว่าเฮ้ยเล่นเกมมาอย่างเดียวฆ่าเวลา อาจจะมีการแบบเฮ้ยพัฒนามาลองแข่งกันไหมมาลองทำ step อย่างบางเกมนี่ฮะที่มันดูแบบไม่น่าแข่งได้อย่าง Girl Reload เนี่ยครับแต่ว่าเราก็มาทำให้แบบเอ้ยมาลองแข่งกับเก็บเวลาไหมทำเวลาเร็วที่สุดไหมเราก็หาจุดที่มันสามารถเอ้ยลองมาแข่งขันเพื่อจะให้คนที่เล่นเนี่ยนอกจากที่เขาเล่นสนุกแล้ว พัฒนา สมองด้วย พัฒนาเทคนิคต่างๆ เพื่อจะให้ลองคิดวิเคราะห์ว่าไอ้แต่ละจุดเนี่ยมันสามารถปรับมันเปลี่ยนตรงไหนได้เหมือนหลาย ๆ เกมที่อาจจะแข่งได้ก็มาลองหาจุดที่มันเอ้ยมันดูน่าสนใจแล้วก็เอามาแข่งกันเพื่อให้คนทั่วๆไปเนี่ยได้มองเห็นภาพลักษณ์ที่ดีขึ้น ว่าเอ้ยอย่างน้อยเนี่ยลูกหลานเขาหรือว่าคนทั่วๆไปเนี่ยแข่งเล่นเกมเนี่ยก็สามารถแข่งขันแล้วก็ มีเงินรางวัลด้วยนะประมาณนั้นครับ
เนี่ยแหละครับคือ TGPL นะฮะโครงการของเขาจะไม่ได้จบที่เกมออนไลน์เท่านั้น มือถือกำลังมาแรงในยุคนี้ปฏิเสธไม่ได้นะครับ TGPL ก็เลยอย่างที่คุณคักตุลนะฮะเป็นคนพูดนะครับ เดี๋ยวเจอกันอีกแน่นอนไม่ว่าจะเป็นการแข่งใดๆก็แล้วแต่นะครับ มือถือเอ่ยอะไรเอ่ยเจอพวกเรากันอีกนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โชว์ ขอดูนิดนึงดิอยากดูอ่ะขอดูหน่อย โอเค ขอให้ได้ขอให้โดนนะคะทุกใบสุ่มนะรอบนี้เราจะเล่นบิงโกกันนะคะเล่นบิงโกกันข้างหลังไม่สนใจหรอ มีตุ๊กตานะคะนารูโตะจากประเทศญี่ปุ่นนะหลายตัวเอาไปสะสมมาก็โคตรเท่ถ้าสมมติว่าเอาไปขายต่อใจร้ายอ่ะแต่ก็ได้เหมือนกันนะก็ได้ตังค์เยอะอ่ะมันแพงอ่ะโอ้โห caster ของเราก็เอาด้วยนะมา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 คนสวยใครอยากได้นะคะกดไลค์แฟนเพจนินจาสลาตันนะสตอมเลเจนเข้า Facebook เลยค่ะไม่ได้ให้ดาวน์โหลดเกมนะตอนนี้นะตอนนี้นี่เรารีบนะ เกมเมอร์หญิงอ่ะเอาเลยค่ะ มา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 โชว์เลยโชว์เลยโชว์เลย มาโชว์เลยโอเคเฮ้ยขอบคุณมากอ่ะสุดยอด ขอให้ได้นะคะขอให้โดนนะ ตอนนี้ใครได้ไปบิงโกแล้วยกมือขึ้นหน่อยเร็ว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 รีบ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 79 8ถ้วน
18 แล้วก็14ใช่ไหม โอเค มี48ไหม18มีไหมมีนะ
18 มีบ้าง18 มีนะโอเค แล้วก็14ของรางวัลเอง
เดี๋ยวนะอันนี้แนวทางนะครับ
เฮ้ย ไหนไหนไหน
ดอกจันคือฟรี41 45 41 45มีไหมครับ34นะครับ
บิงโกเชิญเลยขึ้นมาเลยค่ะโอ้โหกับท่านแรกนะคะที่ได้นะคะโอ้
จริงๆเดี๋ยวรอบเย็นเราจะมีอีกนะแต่ว่าเดี๋ยวรางวัลที่2 3เนี่ยเดี๋ยวเราเอาให้จบก่อนเดี๋ยวรับไปก่อนรับก่อนไหมรับอันนี้ก่อนไหม เอาดูก่อนเลย
ถ้าตะโกนแล้วหนูไม่เห็นน่ะให้ยกมือด้วยงั้นเดี๋ยวพี่ยกมือนะชูมือขวาอย่างนี้เราพูดว่า ไม่เห็นชูมือเลยไหนซ้อมดิชูมือหน่อยต้องพูดว่า สุดยอดอ่ะซ้อมแล้วนะเวลาบิงโกจริงๆไม่เขินนะ
มากเลย
เลขต่อไปค่ะ
และแล้วก็ถึงช่วงสุดท้ายของรายการของเราแล้วนะครับท่านผู้ชมเป็นไงกันบ้างฮะงาน mobile คราวนี้โดยเฉพาะที่เราเน้นเนี่ยคือเน้นเรื่องของ game zone นะฮะก็จะเห็นว่าก็มีหลายค่ายเนาะมีเรื่องของการจัดแข่งโดยเฉพาะเกมมือถือนะครับอย่างที่เราได้พาไปสัมภาษณ์กับใครหลายๆคนมาเรียบร้อยแล้วน่าติดตามมากๆเอาเป็นว่าก็เดี๋ยวเอาไว้เท่านี้นะครับในงาน Mobile Expo 2016 ที่จัดครั้งแรกในปี 2016 นะครับโดยเราที่เน้น Mobile Game Zone และเนื่องจากมาถ่ายทำวันวาเลนไทน์นะฮะมีคนขอมาบอกขอคำคมนิดนึงอะไรก็ได้กรก็ได้ของวันวาเลนไทน์ผมว่าไม่รู้จะพูดว่าอะไรเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะอันนี้ผมประสบมากับตัวเองนะครับ ทำตัวเองให้ดีๆแล้วเดี๋ยวจะเจอคนดีๆเข้ามาเอง เชื่อผมครับทำตัวเองให้ดีๆนะฮะวันนี้เท่านี้ครับบ๊ายบาย